สวัสดีค่ะ วันนี้ตามใจเรา Channel จะมาให้ดูเอ่อ ผักขะแยงนะคะ มาเสียบเขาไว้เมื่อวานนี้ค่ะ ตอนค่ำค่ะ ก็มี ดินใส่น้ำ เป็นน้ำปุ๋ยหมักเอ่อขี้วัวค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะรอดไหมคะนี่ครั้งแรกค่ะที่ลองปลูกดู จริงๆกินไม่เป็นนะคะ ผักขะแยง แต่เขาบอกว่าใส่แกงหน่อไม้หอม เหมือนใบแมงลัก ไม่รู้ใช่หรือเปล่าว่าใส่แทนใบแมงลักได้หรือเปล่านะคะ เห็นเพื่อนๆเขากินกันก็เลยลองกิน เพราะตามใจเราอยู่ที่โคราชค่ะ ที่โคราช ก็ไม่รู้ไม่ไม่เคยกินนะคะ ไม่ได้ นี่ก็มีอีกกระถางหนึ่งค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะรอดหรือเปล่า กระถางนี้มีเฉพาะยอดนะคะ ตัดยอดเขามาเสียบค่ะทำเหมือนกันคือมีดินมีปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวค่ะ แล้วก็เอาผักกระเฉด มามาแซมด้วยสองก้านค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผักกระเฉดนี่ท่าทางจะเกิดยากนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มี นมขาวๆติดมาด้วยไม่มีรากนะคะเพราะซื้อมาจากร้าน ช็อปอาเซียช็อปนะคะเขาไม่มีรากด้วย ก็ลองลองทำดูเผื่อจะได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า แต่ก็อยากให้เขารอดค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าเท่าที่ดูเขายังไม่เหี่ยวนะคะ ถ้ายอดเขาเหี่ยวก้านเขาตกแสดงว่าเขา อาจจะไม่ติด แต่ก็ยังรอดูก่อนค่ะ เพราะเพิ่งได้คืนเดียวค่ะ เดี๋ยว รอดูสักอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วจะมา อัปเดตให้ดูนะคะ ว่าเขาจะรอดไหม เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นผักกระเฉดที่ซื้อมาจากร้านช็อปนะคะ ลองมาแช่น้ำไว้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ บางยอดเขาก็ยังสดอยู่นะคะ เนี่ยตั้งสดอยู่ เนี่ย แต่บางบางบางยอดเขาก็เหี่ยวค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเนี่ยสังเกตดูเขามีรากติดมาน้อยมาก แล้วเขาไม่มีนมขาวๆติดมาค่ะ มันทำให้ยากต่อการที่จะ ปักชำค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะติดหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นเลิกงานแล้วจะไปซื้อดินเหนียวที่สำหรับปลูกบัวนะคะ มาปลูกเขาดู เพราะเขาบอกว่าให้ใช้ดินที่ปลูกบัวมาปลูกค่ะ เพราะดินธรรมดาอาจจะไม่ขึ้น ต้องใช้ดินโคลนเนี่ยค่ะ เขายังมีรากอยู่ค่ะเนี่ย เดี๋ยวจะลองไปซื้อดิน วันนี้แล้วก็จะมาปลูกให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเขาจะติดไหม <laughs> อยู่ต่างประเทศนะคะ มันก็ยาก ลำบากหน่อย แต่ก็จะพยายามทำค่ะ โอเคนะคะ ตามใจเรา Channel ขอฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ